ตอนนี้ผลตรวจโควิดของพวกเราก็ออกมาแล้วนะคะทุกคน นี่เป็นนมสดค่ะทุกคน นมสดจากฟาร์มเลยนะคะ วิถีชีวิตคนแคชเมียร์นะคะ เขาเช้ามาก็เนี่ยค่ะจะหิ้วถังนมนะคะ ไปซื้อนม ตรงร้านขายนมนะคะ ตรงข้ามบ้านของพวกเรานี่แหละค่ะ แล้วก็จะเอามาต้มนะคะ เพื่อเก็บไว้ชงกับชานะคะ แล้วก็เอาไว้ทำเกิดโยเกิร์ตนะคะ หลังจากต้มนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต้มชากันค่ะทุกคน ใครที่จะมาเป็นสะใภ้แขกแคชเมียร์นะคะ ต้องรู้จักการต้มชาหวานชาเค็มเป็นนะคะ ใส่นมลงไปค่ะ นมที่เราต้มไว้เมื่อวานนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่ามีเนื้อครีมเยอะมากๆเลยนะคะ บางครั้งหม่ามีก็จะเก็บไว้ทานกับโรตีแทนเนยค่ะ ไอรีนทำ sugar tea ชาหวานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเสิร์ฟให้คุณลุงกับชิบูนะคะ จะได้ทาน breakfast กันช่วงเช้านี้ ส่วนไอรีนนะคะ ทานกาแฟกับโรตีค่ะ เดี๋ยวหลังจากที่เราทาน breakfast อาหารเช้านะคะ ดื่มชากาแฟกันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะออกไปเอาผลตรวจกันนะคะ ที่ healthcare ใกล้ๆบ้านนะคะ ผลตรวจโควิดวันนี้นะคะ เดี๋ยวไอรีนก็จะได้แจ้งเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าผลออกมาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้พวกเราก็มาถึง healthcare ใกล้ๆบ้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปเอาผลตรวจโควิดกันเลยค่ะ เราเดินผ่านนะคะ ร้านขายเครื่องเทศต่างๆนะคะ ของคนอินเดียแล้วก็คนแคชเมียร์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแวะซื้อเนื้อมัตตอนนะคะ เพื่อเอาไว้ทำอาหารมื้อเย็นนี้ค่ะ ค่ะทุกๆคนคะสรุปแล้วนะคะ ผลการตรวจโควิดของพวกเราก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปผลพวกเราปลอดภัยดีค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ผลออกมาเป็น negative นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจไอรีนและครอบครัวให้ปลอดภัยจากโควิดนะคะ ไอรีนก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ปลอดภัยจากโควิดเช่นกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็รับชมให้กำลังใจเพจคนไทยในอินเดียนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube คนไทยในอินเดีย by สไปแคชเมียร์ของไอรีนนะคะ ยังไงฝากติดตามวิถีชีวิตของไอรีนนะคะ คนไทยในอินเดียคนนี้ แล้วก็วิถีชีวิตของคนแคชเมียร์ที่นี่ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ